สวัสดีค่ะ วันนี้มากินกับดารารับเชิญค่ะ น้องเรนู ตำข้าวปุ้นจ้า กินได้เลยน้อง อืม แซ่บๆเด้อ ดู มันก็จะแบบว่ากินสองคนมันก็จะ
ดูทะเล
อืม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อืม อืม กินให้แซ่บๆทำหน้าตาให้มัน เผ็ดไหม อืม ถ้ามาสามคนนี้คือเต็มกล้องเลย
ค่ะ
ไปเจอไง อืม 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 เผ็ดอีกแล้วเด้อมือนี่ พริกแดงเลย <laughs> อืม แย่งกันแล้วทีนี้ อืม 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 อร่อยไหม เผ็ดไหม
อืม ไม่ค่อยเผ็ด
เจ๊ไฝสวยไหมคะ ตอบ
สวย
<laughs> ตอบนะคะ อืม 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 อืมอืม
แอ
อืมเอาจากฮะ อะไรของเธอเนี่ย มา อืม อืม กินหลายๆคนเนาะ ยังแซ่บ มีหมูมื้อนี้ ก็เลยแซ่บ โอ้โหให้พริก ขอร้องละ พริกจ๋า ไปไกลฉันก่อน อืม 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 อือหือ เธอ กินสองคนไม่ค่อยถนัด โซ่ยคนเดียว น้องอยากเข้ากล้องด้วยเลยจัดให้ อืมใช้มือกัน อืม
จะร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้ จะร้องไห้แล้วล่าสุด อืม มันเผ็ดจริงแหละ รู้ว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ตำเผ็ดเกิน อืม อืม ห้ามวิ่งนะ
ฮะ
ห้ามวิ่งนะ อืม น้องเหมือน เรนูไหม ปัญญาเรนูอ่ะ จำได้ไหมคะตอนเด็ก เหมือนมาก เหมือนปัญญา <laughs> ปัญญาเรนูอ่ะ หนังอ่ะ อันนี้เหมือนเหมือนเรนูมาก แต่ว่าก็ใช่เลยแหละ อืม <laughs> ทำหน้าอย่างงี้ <laughs> ไหวไหมลูก น้ำตาแตก ถ้าไม่ไหวก็ไปก่อนลูก
บ๊ายบาย
<laughs> นางเผ็ด นางไม่ไหวแล้ว อืม เผ็ดจริงนะ ดูพริกอ่ะ อืม สีสัน ฉันก็จะไปเหมือนกันแหละฉันก็เผ็ด เหมือนวันนั้น กินแมงกะพรุนอย่างเผ็ด อืม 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 อืมวันนี้แซ่บมาก กินหมดเลย น้องอะกินด้วย อืม คนขับรถผ่านไปผ่านมามองจัง เจ๊ไฝงาม อืม คนมันสวยช่วยไม่ได้ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้กะพอสำนีนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย